สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพลเรียนจันเจริญ อยู่อ.3 7 ขวบครับ วันนี้ผม จะมาสอนเรื่อง การใช้ที่ตั้งสายของอูคูเลเล่ เวลาที่ตั้งสายแล้วก็จะเปิดค้างแบบนี้ เวลาที่ปิดแล้วก็ต้องกดค้างๆอีกเดิม ให้ดับ แล้วกดให้ถึง ตัว U แล้วก็ตั้งสายกับอูคูเลเล่ อูคูเลเล่ต้อง มีสายอยู่4สาย สายที่ 4 ก็คือ สาย G สายที่ 2 ก็คือสาย C สายที่ 3 ก็คือสาย E สายที่ 1 ก็คือ สาย A ขอบคุณมากครับ